นี่คุณก็อยู่รายการ W6 นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในแมปนี้นะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะงงว่าไอ้นี่ได้จากไหนนะครับ ได้จากโค้ดนะครับ ชื่อว่าโค้ด halloween นะครับ เดี๋ยวผมเม้นใต้ล่างแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ส่วนที่เราจะมาเอาเนี่ยก็คือ ดาบนะครับ ก็คือเวล 40 เนี่ย ผมอยากได้มากเลยนะ แต่ว่าจะทำไงล่ะ ถึงจะได้ ซึ่งมันก็อยู่แล้วครับ แล้วก็อีก 5 วันนะครับ มันจะได้ดาบนี้ เดี๋ยวผม 5 วันเนี่ยผมจะมาลองใช้กันว่ามันโหดหรือเปล่านะครับผม ติดตามช่อง TikTok ผมด้วยนะครับ ให้ขึ้น 1,000 เลยก็ได้ ผมจะได้ไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดใช้กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจด้วยนะครับผม โอเคเรื่อยเลย let's go มาอีกอะ มา กูเล่นตก เล่นตกตก กูเล่นตกติก กูเล่นตกติก ตาย ควาย ตาย ตายแล้วหนึ่ง ขอให้โดน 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 ขอให้บอกเถอะ สวย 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 ต่อไปกู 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 นะทุกคนนะ ต่อไปกู ต่อไปกู ต้องเก็บเรียบ กูต้องเก็บเรียบ แบบนั้นต้องเก็บเรียบ ตอนนี้ต้องใช้สมาธินะ เพราะคนแม่งก็โหดจริงๆนะ เฮ้ย โห ดาบแห่ง halloween เนี่ยมันก็ใช้ได้ดีอยู่นะ ก็คือมันไม่ต่างอะไรกัน มันก็แค่สวยเฉยๆนั่นเองครับผม โอเคครับสำหรับใครที่อยากเล่นแล้วก็มีลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ช่วงนี้ขอพัก GTA San แป๊บหนึ่งนะครับ ก็สักพักหนึ่งเลยแหละ เพราะถึงจะผมก็ติดเกมนี้มากๆเลยด้วยนะครับผม นะครับผม ไม่รู้ว่าผมจะใช้ดาบสกิน halloween นี้ได้คล่องแคล่วหรือเปล่านะครับ เราจะเป็นเทพเจ้าแห่ง halloween <laughs> ถ้าเป็นไม่ได้กูตายนะครับผม นั่นแหละกูตายตั้งนานแล้วล่ะนะ เอ้ยได้ภารกิจมา แต่กูดูก่อนไอ้เหี้ยกูเกือบมองไม่เห็นเฮ้ยอย่านะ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 อย่าพึ่งไอ้เหี้ยน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งกูติดลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปไปไปหรือกูติดลิขสิทธิ์ อย่าตามกูมาอย่าตามกูมาตายซะนั่นน่ะไอ้เปิดเพลงน่ะ ตามกูอีกโหดจริงโหดจริง โหดจริง โอ้ยยังแล้วมันแหลกด้วยอ่ะเฮ้ย เฮียแล้วกูชนะกูฆ่าแค่2คิวแล้วกูไปไม่ได้แล้วไปไม่รอดเลยกูเจอเทพของเทพว่ะไอ้เหี้ย สัตว์เจอเทพของเทพว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย เทพว่ะไอ้สัตว์เอ้ย โอเคครับ นะสุดก็คือกูใช้ดาบ halloween แล้วมือไม่ขึ้นเลยครับ แต่มันก็โหดนะครับสุดก็คือมือไม่ขึ้นเลยครับมันได้แค่2คิวนะครับผมจะใส่แล้วคิดว่ากูจะดวงดีแม่งไม่ดวงดีให้กูเลยสักครั้งนะครับไม่เป็นไรครับ คลิปนี้ ทำเพื่อความบันเทิงครับ